สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้นะคะ วันที่เจ็ดกันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะเมื่อนี้แม่หมูก็จะพาท่านผู้ชมเนาะค่ะมาติดตามรับชมแนวทางลาวพัฒนาวันศุกร์ที่แปดกันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ แนวทางเมื่อนี้เนาะค่ะที่แม่หมูจะเอามาฝากท่านผู้ชมเนาะค่ะเป็นแนวทางของพ่อวังสามขาเนาะค่ะผู้ชมค่ะเพิ่นได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้แม่หมูแล้วเนาะค่ะ แนวทางของเพิ่นเนาะค่ะงวดที่ผ่านมากระลุดเด้อค่ะผู้ชมแม่หมูก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมเนาะค่ะงวดนี้พ่อว่าขอแก้ตัวอีกครั้งเนาะค่ะท่านผู้ชมเอาไปเบิ่งก่อนก็ได้เนาะค่ะท่านผู้ชม พิจารณาเบิ่งก่อนเนาะค่ะค่ะ เขามาเบิ่งตัวเลขนำกันเลยค่ะพ่อเพิ่นก็ได้ส่งตัวเลขมาให้แล้ว มาเบิ่งนำกันว่าตัวเลขแนวทางของเพิ่นให้มาจะเป็นตัวใดเนาะค่ะท่านผู้ชม เอาค่ะ มาเบิ่งกันเนาะค่ะ โอ้ หมึกกระเบิด <laughs> ศุกร์ ที่แปด
คุณพ่อเพิ่นก็บอกเนาะค่ะว่าขอโทษ
โกย
เอฟ ซี เด้อจ้ะนะคะงวดที่ผ่านมาหลุดเนาะค่ะ
เป็นของพ่อวังสามขา
วิ่งลูดนะคะ
โอ้ เป็นชุดบนล่างคือเก่าค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ
ให้มาชุดรวมเลยเป็นชุดบนล่าง งวดนี้ให้มาสี่กับเก้าค่ะ ปากกาก็เริ่มจางลงจางลง
เอาหมึกแดงเลยหมึกแดงเขียนเลยเดี๋ยว เอฟ ซี เพิ่นจะไปเห็น หมึกแดงเขียนโลด
บ่เอาหมึกแดงเอาหมึกอันนี้เขียนลด พอเห็นอยู่ดอกเนาะค่ะ ก็เห็นอยู่ดอกค่ะ
จ้ะ
<laughs> เอาให้มาหกคู่เนาะจ้ะ จะมี สี่สอง สี่สาม สี่เจ็ด แล้วก็ หลักเก้าก็จะมีเก้าสอง เก้าสาม เก้าเจ็ด ท่านผู้ชม เพิ่นเน้นมาเนาะค่ะ เน้นที่หลักสี่ เด่นสี่รองเก้าเด้อจ้ะ
ค่ะ
เด่นสี่รองเก้า แล้วก็เน้นมาให้ สี่สอง กับสี่เจ็ด
เน้นสองคู่ป่ะค่ะแม่หมู
แมนจะไม่เก็บ
ค่ะ
เน้นสองคู่เด้อจ้ะ เอาแคปหน้าจอตามนี้เนาะค่ะแนวทางลาวพัฒนาเนาะค่ะงวดวันศุกร์ที่ แปด กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะค่ะ เป็นแนวทางของพ่อวังสามขาเนาะค่ะ เพื่อนได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้แล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ เป็นวิ่งลูดบนล่างเนาะค่ะ วิ่งสี่กับเก้าเนาะค่ะ เด่นสี่รองเก้าเนาะค่ะ จับคู่ให้ไม่สี่สอง สี่สาม สี่เจ็ด เก้าสอง เก้าสาม เก้าเจ็ดเนาะค่ะ เน้นสองคู่ค่ะ เน้นสี่สองกับเจ็ดกับสี่เจ็ดเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ เน้นตรงๆเนาะค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าอย่าลืมกลับตัวน้ำเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะ พิจารณาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแม่หมูก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีรวยๆเฮงๆกันสุขุสุขคนเด้อค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแม่หมูก็ต้องขอขอบพระคุณคุณพ่อวังสามขาเนาะค่ะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้เนาะค่ะแล้วก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องเนาะค่ะแม่หมูก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีรวยๆเฮงๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนเด้อจ้ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ